สวัสดีค่ะ
พบกับรายการ
ต้อมเฟียร์เคลียร์นะคะ ค่ะสวัสดีค่ะพี่ต้อมโมเดลนะคะพี่ต้อมบ้าจี้ค่ะ
สวัสดีค่ะ น้องนิกซี่ค่ะ
นิกซี่นะคะ
สวัสดีค่ะเฟียซูเฟียค่ะใช่
ตอนนี้เราอยู่ที่งานประกาศรางวัล
อะไร
อะไรอะ รางวัลอะไรนะรางวัลรวมมิตรชิดดาวอวอร์ดครั้งที่หนึ่งนะคะรวมมิตรชิดดาวนะฮะไม่ใช่รวมมิตรขนมนะ
ยัง
นะคะ
รวมมิตร
รวมมิตรนะแล้วเราจะไปสัมภาษณ์ศิลปินดารานักแสดงนะคะที่
ดารา
ได้ดาราแจ็คที่กูนะฮะ
มีใคร
มีมึง
อ๋อไม่
ใช่ละกูงงไหมเนี่ย
แล้วเรามาในฐานะ
งง
อะไรเอ่ย
เรามารับรางวัลเหมือนกันนะฮะรางวัลคู่รักเน็ตไอดอล LGBT นะฮะนะคะ
ได้รับ
รางวัลเลยนะฮะ
เพราะว่า
หน้าอย่างนี้ได้รับรางวัลได้ไหม
ได้สิ
ต้องลุก
ต้องลุกนั่ง ให้คุณลุกนั่งทำไม
ใช่ค่ะ
นะ
ในสาขานะ
สาขา
บอกว่าชัดที่เขาได้
ของใครนะของใครหมายถึงของใคร
ในไอดอลของเรา
ตัวอย่างแบบนี้ที่เห็นเนี่ย
อ๋อก็คือตัวอย่าง
แล้วเราไปตามไปที่งานเลยนะฮะ
ไปชมงานกันเลยนะคะ
ไปชมงานเลยเนาะ พูดรู้เรื่องไหมเนี่ยกูเนี่ยฮะพูดรู้เรื่องเนาะโอเค
ไป
เรามาพบกับพี่อ้ำแอบแซบนะคะเราจะมาคุยเกี่ยวกับ งานนี้นะคะว่าความรู้สึกของ นางเป็นยังไงบ้างนะ
ก็ ดีใจกับรวมมิตรชิดดาวเนาะจัดรางวัลเป็นครั้งแรกแล้วก็มีศิลปินดาราเนี่ย
มาร่วมงาน
มาร่วมงานเยอะมากไม่ว่าจะเป็นพี่จักริดยนาม ทับทิมอัญญา
ริน
ท็อปเลย
แอลกมลวรรณศรีวิไล แล้วก็มีคุณชานนท์มีอุ้ยเยอะแยะมากมาย
ชานนท์ด้วย
แล้วเป็นการมอบรางวัลจาก คุณแม่อมรา
อมรานนท์ใช่ไหมโอ
โอ้
ซึ่งเป็น
้เลิศ
นักแสดงอาวุโส
โสฮะ
เป็นนางเอกแถวต้นๆของเมืองไทยเป็นดาวค้างฟ้าที่
เลิศมาก
พวกเราให้การเคารพ
เคารพ
นะฮะ
หนูก็ดีใจมากที่หนูก็ได้รางวัลเหมือนกัน
เราได้รางวัลอะไร
คุณพี่ได้รางวัลอะไรคะ
คู่รักตัวอย่าง LGBT
อ๋อ
คู่รักตัวอย่าง LGBT ต้องเป็นอย่างไรถึงได้รางวัลนี้
ก็ต้องเป็นตุ๊ดเป็นแต๋วนะ
อ๋อแล้วก็
เป็นสาว
ต้องสร้างเสียงฮาด้วยไหม
ถ้าเสียงฮามาก
กระโดดไป
กระโดดไปอย่างนี้เลย
<laughs>
นะ อันนี้บางทีไม่เกี่ยวกับ LGBT
อ๋อไม่เกี่ยวกัน
เนาะ
ได
โอเ
้
โอเคขอบคุณมากนะ
คสวัสดี
ขอบคุณมาก
คะ
ค่ะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
นะ สวยงามของเชิญ
สวย
เราก็มาพบกับพี่แพทนะฮะพี่แพทก็เป็นเจ้าของรวมมิตรัชิดดาวนะฮะ
สวัสดีคร บ สวัสดีครับสวัสดีครับ
อา ครับผมสวัสดีค่ะ
พี่แพท
สวัสดีครับ
มีความรู้สึกยังไงกับงานนี้ที่พี่แพทจัดเป็นครั้งแรกเนี่ย
ที่เปิดเป็นงานครั้งแรก
แรงบันดาลใจ
ซึ่งจริงๆแล้วคือเราก็เป็นคนเล็กๆคนหนึ่งมาก่อนนะที่แบบว่าก่อนที่เราจะเป็นสื่อเนี่ยเราก็ เหมือนพี่เหมือนทุกคนคือเราก็ดูทีวีดูหนังดู
อือฮึ
อ๋อ
ละครแล้วก็ชอบเรื่องงานรางวัล
อือฮึ
อ๋อ
แล้วก็อยากแบบมีความฝันที่แบบจะมีงานรางวัลเกี่ยวกับแบบบันเทิงของเราเองอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าจริงๆทั้งหมดทั้งมวลบอกว่าต้องขอบคุณพี่อีทพัชราภรณ์มากๆเลยที่แบบแรงกระตุ้นแรงบันดาลใจแล้วก็มาช่วยมีส่วนช่วยมาและพี่มาดามแหววปุณิกาหลายๆท่านทุกคนครับ
อืม อา
อืม
คือแบบว่าให้เกิดได้อย่างรวดเร็วมากคือว่าตอนนี้ก็ยังตื่นเต้นและรู้สึกเหมือนฝันอยู่เลย
แล้วก็ประสบความสำเร็จเลยนะรู้สึกว่าอลังการใหญ่โตดารามา
ครับเพราะว่า เราทำกันอย่างรวดเร็วมากแต่ก็ อย่างที่ทุกท่านเห็นนะครับก็แบบ น่าจะแบบสำเร็จได้ด้วยดี
ก็
โอเคอยู่นะเพราะว่า งานใหญ่แล้วมีศิลปินดาราหนูเห็นศิลปินดาราแล้วตัวหนู
ใช่ ศิลปินดารานี่เบอร์ใหญ่ๆเบอร์ต้นๆเลย
ก็ภูมิใจมากครั้งแรกหนูก็ได้รับรางวัลในงานนี้ด้วยไง
ครับผมก็
คู่รัก LGBT
มาพวกนี้ใช่
อา
ตัวอย่างอะไรอย่างเงี้ย
ครับผม
ก็ภูมิใจ
ครับผมแล้ว
ได้แม่อมราอัศวนนท์ด้วย
ใช
ใช่ครับท่าน่กำลังเดินทางมาเป็นประธานในพิธี
ได้รับเกียรติ กันมาจากคุณแม่เลย
ใช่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 
ใช่ครับพี่เห็นแล้วพี่โอเคไหม
โอเคมากโอเคมากค่ะ
สุดยอด งานดีมาก
ครับผม
ที่ชักที่ย้ำนำมาเนี่ยเวอร์เลย
ครับผม
ต้องฝากด้วยครับแบบว่านี่ผู้ชมรายการ
แต่ละคน ค่ะ รายการต้อมเฟียร์เคลียร์นะคะนะฮะในช่อง YouTube นะฮะ
ครับผม
ช่อง YouTube ต้อมโมเดลสายฮาบ้าจี้แล้วก็ในเพจนะฮะและใน TikTok ต้อมโมเดลสายฮาบ้าจี้ Channel
อา
ครับผมในเรื่องนี้ก็น่าจะชมได้ในไลฟ์สดมี2ช่วงครับในแฟนเพจโรมิชิดาวด้วยอะไรอย่างเงี้ย
นะคะ อืม อ่า อ่า
ได้
ครับ
ค่ะ
ยังไงก็ฝาก
ก็ไลฟ์ชมกันได้นะครับ
ค่ะ
ติดตามด้วยนะคะ
นะฮะกับ
ตาม
เจ้าของงานเลยนะคะพี่แพทนะฮะ
ค่ะเจ้าของงานค่ะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ เริ่ม
เรามาเจอน้องแบงค์เลสโต้นะคะน้องแบงค์เลสโต้นะคะที่จะเรียกว่าเน็ตไอดอลใช่ไหมเน็ตไอดอลเนาะเพราะว่า
เน็ต idol เขาดังใน TikTok มากเลยนะ
ต้องขอบคุณทุกๆคนครับที่ให้โอกาสเด็กคนนี้มากกว่า
แรงดันแรงกำลังใจให้กับน้องนะคะ
ครับผม
วันนี้น้องมารับรางวัลด้วย
แต่คนอาจจะจำไม่ได้น้องจะขายพวงมาลัยใช่ไหมอยู่
อ่า
ใช่ครับผม
ที่ตามที่ต่างๆตลาดต่างๆเราต้อง
ต้องทำยังไงนะขอแบบ character หน่อย
ทำท่าหน่อย
อ่ะ Yo yo วันนี้มาอยู่ตรงนี้กับแบงค์เรเตอร์ Hip Hop in the North Thailand TV Show ใครๆก็บอกว่าเด็กคนนี้มันเริ่มจะแปลก
Yeah.
เรามาวัดกับเด็กคนนี้กันก่อน อยู่ตรงนี้มารับรางวัลสาขานักแสดงช่องสามลองมาดูลองมาวัดอยู่ตรงนี้กับแบงค์เรเตอร์ใครๆก็รู้จักพี่ๆทั้งสองคน พี่ต้อมคือนักแสดงโมเดล
เออ
ใครๆก็บอกว่าเด็กคนนี้ก็ฮิปฮอป Show me the money ยังบอกว่าเด็กคนนี้มันเริ่มจะแปลก
เออ
เรามาวัดเรามาดูกันก่อนเด้ Yeah
อ่ะ เลิศมากค่ะเสียงตบมือหน่อยค่ะ
ว้าว
Like
วันนี้เตรียมตัวมายังไงบ้าง
รู้สึกดีใจและตื่นเต้นมากครับตื่นตั้งแต่ 6 โมงเช้า
ดีใจไหม
โอ้คุณ
โอ้
ใช่ครับผม
พระ
ตื่นตั้งแต่ 6 โมงเช้า
ได้ข่าวว่าไม่ได้นอนเลยเนี่ย
นอนนอนไปขายพวงมาลัย
ตื่นเต้น
ตื่นเต้นหน่อยนะตื่นเต้นตื่นเต้น
มา
อ๋อตื่นเต้นอย่างนี้เลย
อ้าว
ตื่นเต้นใช่ไหม
ตื่น
ครับ
เออ
เต้นแรงมาก
ผมอยากจะแรปให้กับพี่ต้อม
อ่ะรับ
พี่
โมเดล
จริงป่ะ
ต้อม
ใช่ครับผม
ได้เลย
พี่ต้อมแรปได้ไหมคะพี่ต้อมแรปได้ไหมคะ
อ่ะแลบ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 
อันนั้น
เออ
คนละแรปครับผม
ดีใจด้วยยินดีกับน้องด้วย
ดีใจเช่นกันครับ
ค่ะ
ขอบพระคุณมากๆนะครับ ที่ให้โอกาสเด็กคนนี้ได้มายืนอยู่ในวงการบันเทิงขอบคุณมากครับ
ได้ อ้าว
อย่า ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะเดี๋ยวเราไปในส่วนต่อไปเลยทางฝั่งนู้น
อ่า
นะคะ
จ้าแล้ววันนี้เราก็มาพบกับมาคุยกับพี่ใหม่นะคะกับพี่แนะนำตัวหน่อยค่ะ
ครับผมสวัสดีครับพี่ใหม่นะครับเป็นคนรู้จักกันนะครับก็เป็นเจ้าของแบรนด์คุณใหม่เวดดิ้งด้วยนะครับแล้วก็ถือลิขสิทธิ์มิสแกรนด์5จังหวัดปี 2022
อ่าฮะ ค่ะ มิสแกรนด์5 จังหวัดเลยอืม
ใช่ครับปีนี้ครับผม
ค่ะแล้วก็ตอนนี้มารับรางวัลใช่ไหมครับพี่ใหม่เป็นรางวัลอะไรเอ่ย
ใช่ครับวันนี้เป็นรับรางวัลเขาเรียกว่าดีไซเนอร์นะครับแห่งปีครับก็เหมือนเป็น
อ๋อ
คิดอะไรใหม่ๆทำใหม่ๆอะไรให้กับวงการแฟชั่นในสังคมครับผม
อ่า อืม
วันนี้มีที่พี่ฝากไว้เป็นมิสแกรนด์อะไรบ้างครับจังหวัด
ครับ มิสแกรนด์5จังหวัดนะครับอย่างที่บอกกันว่าปี 2021 เนี่ยไม่ได้จัดนะครับก็จะ
ใช่ใช่โควิด
รวบยอดเป็นปี 2022 เลยนะครับของพี่ใหม่มี
อืม
5 จังหวัดนะครับมีสมุทรปราการสมุทรสงครามนครปฐมเพชรบุรีราชบุรี
ราชบุรีโอ้แล้วนี่อันนี้น้องเป็น
ใช่ครับ ให้กับ อันนี้น้องครับอันนี้น้องก็เป็นผู้เข้าประกวดมิสเตอร์แลนด์
นักแสดง อ๋อมิสเตอร์แลนด์สเคป
เป็นมิสเตอร์แลนด์สเคป
อ๋อ
เร็วๆนี้ครับเดี๋ยวรอเปิดตัวก่อน
แลนด์สเคปใช่ นี่ของจังหวัดอะไรนะฮะ ของจังหวัดอะไร
ปีอำนาจเจริญกับระยอง
อำนาจเจริญ อ๋อ
เดี๋ยวเราจะดูกันว่าเราจะมีการจัดการประกวดเมื่อไหร่ก็จะพาน้องๆที่สมัครเข้ามาเนี่ยครับออกงานร่วมกับทางทีมงาน
อ๋อใช่ อ่ามิสเตอร์แลนด์สเคปนะขอบคุณมากครับแสดงความยินดีด้วยนะครับพี่
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ฉันจับตัวมาได้แล้ว เรามาพบกับดาราสาวสวยนะฮะ
ฉันจะหนี ฉันจะหนีไปไหนได้
ใช่ไหมดาราสาวสวย
ฉันดูเหมือนโดนรุม
<laughs>
เธอคือคนสวย
ค่ะ
วันนี้เธอมารับรางวัลอะไรเอ่ย
ค่ะ อ๋อแม่ค่ะวันนี้จะมาเป็นพิธีกร
อ๋อเป็นพิธีกรในที่นี้เลย
เป็นพิธีกรในช่วงนี่แหละค่ะที่หลายๆคนรับการรวมมิตรชิดดาว
อ๋อใช่เขาก็รับนะ
ใช่ค่ะ บางสาขานะคะคนสวยที่สุดแห่งปี
อ่ะ คน สวยขี้เหร่จะตายเลย คู่รักเน็ตไอดอลLGBT
เออ
ว้า
คนมีความรักดี
ว
ใช
ใช่ไม่ใช่คนนี้
่
รำคา
ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่นะคะ
ญ ไม่ใช่คนนี้มันไส้
เดินไปตรงไหนไม่รู้ว่าเออ
เป็นตำแหน่งที่น่าหมั่นไส้มาก
ใช่ LGBT เลย
ต้องเบ้ปากแรงมากเลยตรงเนี้ย
หูตัวเดี๋ยวเจ็บอยากเบ้มากแต่เดี๋ยว
เนาะ
ไม่แต่ก็ถือว่าเป็นตัวอย่างนะเพราะบางคนแบบเอาจริงนะพอแบบ
ค่ะ
LGBT บางคนจะชอบแบบว่าอุ้ยความรักแบบฉาบฉวยไม่จีรังแบบคุณคะ
เนาะ ใช่แล้วก็
คู่นี้คุณคะต้องปฏิเสธ
ใช่มาใช่มาอยู่มานานแล้วด้วยแล้วคนนี้
คืออะไรแก่
แก่เลย
<laughs> อยู่มานานไง
คิดยังไงกับการบูลลี่ในสังคมไทย
คือตรงว่าจริงๆอ่ะสังคมไทยเราเขาเรียกว่าอะไรนะมันมีเรา
อุ้ยมาอยู่นู้น
อย่างแรกเลยอะคือเราต้องยอมรับก่อนว่าสังคมเราเป็นสังคมแบบนี้จริงๆคืออย่าปฏิเสธแต่ว่าถามว่าการวิพากษ์วิจารณ์สามารถทำได้คือเราจริงๆอ่ะมันอยู่ที่เจตนาแล้วก็คำพูดการวิพากษ์วิจารณ์อ่ะมันข้อดีคือมันทำให้เราปรับปรุงตัวถ้าคุณแนะนำด้วยความจริงใจและเป็นแบบ
ใช่ คำพูด อ่า อ่า
เป็นในทางสร้างสรรค์น่ะคือมันไม่มีใคร
อ่าฮะ
perfect 100%หรอกหรือบางคนมันไม่ได้ถนัดอะไร100%คือเราแนะนำกันได้คุยกันได้ถ้ามันอะไรดีๆอะสังคมเรามีแต่สิ่งดีๆอยู่แล้วล่ะแต่
อ่า อย่างเช่นแบบเฮ้ย ขาลายอะ
เอออะไรอย่างเงี้ยคือแทนที่คุณ
อะไรเงี้ยเธอต้องกด
ตกลงเอาด่ากันเลยดีกว่าถ้าอย่างเงี้ยอันนี้คุณด่าเลย
<laughs> ด่าเลย
<laughs> ไม่คือแทนที่คุณจะไปแนะนำเขาดีๆอะอย่างน้อยเฮ้ยเขารู้คือไม่ว่าจะเป็นเรื่องรูปร่างหรือความคิดหรืออะไรก็แล้วแต่มันทำให้เขาปรับปรุงแล้วเราอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขอะแต่การที่คุณ
ใช่ไหม เออ เออ ถ้าคนรับได้เนาะใช่ไหม
คือถ้าเอาจริงๆอะถ้าเราพูดในแง่สร้างสรรค์พูดในแง่ดีอะทุกคนรับได้หมดแต่ที่มันรับไม่ได้แล้วมันมีปัญหากันคือ
เออ คือเรื่องเพศหรือไง
เราชอบไปแบบพูดไม่ดีอะหนึ่งอาจจะใช้คำไม่ดีคำหยาบคายคำไม่สุภาพหรือแบบคำที่มันทำร้ายจิตใจเอาง่ายๆค่ะคือถ้าคุณฟังอะไรหรือได้ยินอะไรแล้วคุณรู้สึกคุณไม่ชอบอะคุณอย่าไปพูดหรือไปทำกับเขานี้เลยถูกไหมอย่างสมมุติเราไม่ชอบว่า
อ๋อ อาการนะอ่า อ่า อืม ใช่ใช่ใช่ เราไม่ชอบอะไรก็อย่าทำอย่างนั้น
ใช่คือเราอาจจะไม่ชอบว่าเฮ้ยทำไมแบบคุณดูเตี้ยจังคุณดูดำจังอย่างเงี้ยเออคุณก็อย่าไปพูดกับคนอื่นเพราะคุณไม่ชอบถูกไหมเอาแค่เนี้ยค่ะอะไรที่เราฟังแล้วเราแบบเฮ้ยเราไม่ชอบอะคุณก็อย่าไปพูดอะไรแบบนี้กับเขา
เออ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  อย่าไปพูดเพราะเราก็ไม่ชอบไงว่าเออถูกต้องอันนี้แค่นี้แหละ ใช่ ถูกต้องเลย
เนาะฝากไว้
นะ
ส่วนตัวเคยโดนบูลลี่มา
อาจจะเคยโดนแต่ไม่ได้ยินไง
แต่ไม่คิดอะไร
พอได้ยินปุ๊บ
คือมันไม่ได้ยินมันก็โอเคไง
<laughs> ไม่ ได้ยินเนอะไม่ได้ยินใช่
คือพอมันไม่ได้ยินฉันก็เฉยๆไงแต่พอได้ยินบางทีเราก็แบบเออๆไม่เป็นไรอย่างน้อย
มันก็ต้องมีนิดๆอะเนาะใช่ไหม
เอาจริงๆนะบางทีการบางทีอะเราได้ยินคนที่พูดอะไรไม่ดีกับเราตรงคิดอย่างหนึ่งคืออะไรรู้เปล่ามันอาจจะเป็นความสุขเดียวของเขาก็ได้กับการเขานินทาเราจบ
อืม
จริงๆคือเขา
เกิดมาเพื่ออยากนินทา
ถูกบางทีเขาอาจเขาบุลลีเราเขาด่าเราอย่างเงี้ย
เป็นหนูนะหนู ถ้าเป็นฉันนะ
มันอาจจะเป็นความสุขเดียวที่เขามีอยู่คือการเขานินทาเราเขามีความสุขโอเคจบไม่เป็นไรก็คือถือว่าแบบ
เออ โอเค ได้
สวยและจิตใจดีไง
สวยแล้ว โอเคนะฝากผลงานนะคะน้อง
เนี่ยแต่นี่เขาต้องโดนด่านะคะเนี่ย
แอนเลยค่ะแอนต้องมานะคะ
ฝากผลงานน้องตวงนะคะ อืมโอเค
โอเคขอบคุณ
ได้ขอบคุณมากค่ะ
จ้าเลยค่ะ
ขอบคุณนะคะ
นะเจ้าแนะนำตัวหน่อยฮะ
ครับสวัสดีครับเติร์ดครับบดินทร์ กัญจานุครับผม
ค่ะ
ก็วันนี้เป็นเกียรติมากครับมารับรางวัลละครยอดนิยมเรตติ้งเฉลี่ยสูงที่สุดของปีนี้ครับ
มารับรางวัล ละครเรื่อง
ทางเสือผ่านครับ
ทางเสือผ่านนะฮะครับผมรู้สึกยังไงบ้าง
ใช่ครับผม ก็ตื่นเต้นแล้วก็ดีใจฮะคือเหมือนกับแบบว่าเราทุ่มเทกับการทำงานแล้ววันหนึ่งเนี่ยมันส่งผลออกมาแล้วก็เป็นที่ตอบรับ
ฮะ
ดีครับ ก็ดีใจครับ
ดูเหมือนกันหนูเป็นติดตามอยู่ทางเสือผ่านสนุกมากบู๊ล้าง น่ามันมาก
ครับ
ตอนนี้ก็ยังมีเอามาฉายใหม่นะฮะใช่มา rerun
ใช่กำลังจะมี rerun เร็วนี้ครับผมก็
rerun เร็วๆนี้
วันแรกวันที่ 24 ธันวาคมนี้แล้วครับก็ได้ข่าวมาว่า
ฮะ
rerun แบบมาราธอนกันเลยทีเดียวติดกันเลย
มาราธอนเลยใช่
4-5 วันทั้งอาทิตย์ก็ดูกันจุใจเลยครับ
ใช่ แล้วตอนนี้ผลงานที่ตอนนี้ทำมีอะไรบ้างฮะ
ครับก็ตอนนี้มีซีรีส์นะครับผม on Free TV นะครับสองเรื่องเรื่องแรก Coffee Melody ครับผม
ฮะ อ่า
เพลงที่รักนะครับ
Coffee
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งคือไอหลงไหลครับ ก็อยากจะขอให้ฝากติดตามผลงานของเติร์ดด้วยครับ
อ่า
โอเคครับขอบคุณพี่เติร์ดมาก
ขอบคุณมากนะครับพี่เติร์ด
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
ได้หีแหกสวัสดีค่ะนี่